กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ มาเจอกับหนุ่มอีกแล้วครับ เป็นการเดินท่อ น้ำทิ้งแล้วก็น้ำดีครับ คอนโด แปดชั้นครับ ยี่สิบสามห้องครับ สามวันจบครับ เดิน น้ำดีครับ แต่ยังไม่ลงหัว เดินไปตรงพื้น สร้างสีมือแจ่มนะ สั่งสองคนและลูกลูกมือคนหนึ่งครับ สั่งนี่มาเจาะ เจาะ support เองครับ สั่ง เราไม่ใช้คนเยอะครับ แต่เน้น รายได้ นี่ครับ เดินสวยเลยนะ เดินสวยเลย มีมีสายเข้ามาครับ แต่ยังไม่รับครับ ทำคลิปก่อนครับ เดินงาน เน้นความสับสวย แต่สเปคงานไม่สูงเท่าไหร่ครับ ทีมงานสร้างหนุ่มครับ สร้างหนุ่มสร้างจิ๋วครับ วันนี้ฝนตกครับฝนตก ฝนตกก็ งานวางสลิปก็ลำบากครับ ฝนตกก็ทำเลยนะครับไม่ ไม่ว่าไม่ทำนะทำทำเลยฝนตกก็ฝนตกแค่ไปปล่อยครับ โน่น ทำงานเนี่ย เป็นการวางสลิปแล้วก็ส่งงานนะ มาดูตึก ตึกที่ผมอยู่ในตึกเป็นตึก บี ครับ ตึกนี้น่าจะเป็นตึก C ครับ เขาวางสลิปครับ เขาส่งงานเมื่อกี้นี้ครับ ตอนนั้นเทแล้วครับ รถโม้ปูน ฝากติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจด้วยนะครับ ช่อง YouTube ก็ช่างหนุ่ม คนทำงานสร้างเงินครับ แล้วก็เพจนั่นก็จะเป็น หนุ่มคนทำงานสร้างเงินครับ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ